สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว สวัสดีสบายดีพี่ๆทุกคน แขมาแล้วค่ะ วันนี้มีเมนูอร่อย ทำอาหารภาคกลางบ้าง อีสานบ้างปนๆกันไปนะคะพี่ๆ เมนูอร่อยวันนี้ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราอร่อยค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูผัดกะเพราอร่อยกันค่ะ แต่จะไม่เจาะจงลงไปนะคะ ว่าเราผัดกะเพราอะไร ใส่วัตถุดิบของเราไปแล้วค่ะ แล้วก็จะผัดให้สุกก่อนเนาะ อย่างที่น้องแขบอกนะคะ ว่าจะไม่ระบุนะคะ ว่าเป็นวัตถุดิบอะไรเนาะ แต่คิดว่าน่าจะพี่ๆน่าจะรู้นะคะ ว่าคืออะไรเนาะ อันนี้วัตถุดิบของเราเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่วัตถุดิบที่เป็นอาหารทะเลลงไปค่ะ อยู่ไหนแล้ว ใส่วัตถุดิบที่เป็นอาหารทะเลลงไปเลยค่ะพี่ๆ <laughs> น่าจะอร่อยน่าดู เราจะปรุงอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบอย่างที่สองของเราสุกไวเนาะ ซอสหอยนางรมประมาณหนึ่งช้อนครึ่งค่ะ <laughs> ผงปรุงรสค่ะ เมนูผัดกะเพราขาดไม่ได้คือน้ำปลานะคะ ค่ะ ตัดรสด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะ ปลายช้อน พริกไทยป่นเพิ่มความหอมค่ะ ใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้เนาะ แล้วก็ผงวิเศษค่ะ ปลายช้อนเหมือนกัน อืม น่ากินมาก หอมมาก หมึกจะเป็นอาหารที่สุกไวนะคะพี่ๆ ถ้าเราผัดไว้นานมันจะสุกเกินไปเนาะ เราจะไม่ผัดไว้นานนะคะ ถ้าเริ่มเปลี่ยนสีนี่ก็แปลว่าได้ที่แล้วเนาะ อู้มีหมึกไข่ด้วย น่าทานมาก วันนี้ผัดจานใหญ่นะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ขอชิมดูนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ใบกะเพราเลยเนาะ สุกแล้ว ต้มปลาใส่ไปแล้วค่ะ อืม อร่อยแล้วค่ะ ชิมรสอร่อยเรียบร้อย ไม่ทำเผ็ดมากนะคะ เพราะว่ามีต้มยำแล้วที่เผ็ดเนาะ วัตถุดิบเราสุกแล้ว ปิดท้ายด้วยใบกะเพราค่ะ จากป่าอเมซอนหลังบ้านแขเองเนาะ หอมมาก พร้อมเสิร์ฟค่ะ ผัดกะเพราหมูหมึกอร่อยๆค่ะ อร่อยนัวครัวหน้าบ้านวันนี้มีเมนูผัดกระเพราค่ะ โอ้หอมมาก
ล้างแล้วครับ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูอร่อยๆจากครัวหน้าบ้านสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ